ใครที่กำลังเดินทางไปปราบ River Master นะครับ หรืออยู่ใน quest River Master จะต้องเจอกับน้องผู้หญิงคนนี้ครับ ที่ก่อนทางเข้าไปเจอกับบอส น้องคนนี้สร้างความประหลาดใจให้กับเรามาก เพราะความเร็วของเขาและก็ skill ที่ต่อเนื่องนะครับทำให้ผมต้องหยุดดู โดยเฉพาะตรงนี้ครับ เมื่อเรา parry ท่าของเขาได้นะครับ เราจะปลดล็อก Achievement ตัวนี้ขึ้นมาครับ ทำให้ผมสงสัยว่าทำไม Mini Boss แบบนี้ถึงมี Achievement เด้งขึ้นมาได้ ผมเลยจึงเข้าไปค้นหาดูครับ เลื่อน Achievement ที่ผมเคยทำนะครับ ที่ Complete แล้ว และ สองอันด้านล่างสุดครับที่ผมเพิ่งปลดล็อกมา แล้วก็อ่านรายละเอียดดูน้องเขาชื่อเฟิ่งลู่จื้อ ผมเลยลองค้นหาดูอีกนิดนึงครับ ไปที่ Wandering Path ไปที่ Trial แล้วก็ไคเฟิง เลื่อนลงมาด้านล่างครับ ปรากฏว่ามีชื่อน้องเขาอยู่ด้านล่างสุดเลยครับ น้องเขามีชื่ออยู่ใน World Boss ของเมืองไคเฟิง ผมเลยลอง track ดูครับ ว่าน้องเขาอยู่ตรงจุดไหนของ map นะครับ location ส่งมาที่เมืองด้านบนไคเฟิง และเมื่อผมมาถึงด้านหน้าเป็นเหมือนลานประลอง เจออนุสรณ์จอมยุทธเต็มไปหมดเลย ผมเลยเข้าใจแล้วว่าความเก่งของน้องไม่ได้มาจากโชคช่วย เพราะน้องคือ World Boss ครับ ผมเลยมีโอกาสได้ทำคลิปเล็กๆน้อยๆ ที่ตอนได้ต่อสู้กับน้องเขานะครับ แล้วก็รวบรวมมาให้ดูครับว่ามี moveset อะไรบ้าง และเราจะหลบกันแบบไหน บางอันได้บ้าง บางอันไม่ได้บ้างต้องขออภัยด้วยนะครับ แต่รวบรวมไว้ให้ครับ ผมผ่านไปแบบงงๆ เลยได้มาเล็กๆน้อยๆครับ เปิดเกมมาน้องเขาก็เปิดฉากด้วยการพุ่งหอกใส่เราก่อนเลยครับหนึ่งครั้ง ท่านี้ไม่ยากครับ หลบง่าย ท่าที่สองครับ เขาก็จะม้วนตัวเข้ามาครับ แล้วแทงเราสองครั้ง แล้วก็ใส่ท่าแดงเราหนึ่งครั้ง ท่านี้ก็ยังเป็นท่าที่ยังหลบไม่ยากเท่าไหร่ครับ ต่อไปเป็นท่าที่สามครับ โจมตีสองครั้ง ม้วนตัวฟันหนึ่งครั้ง แล้วก็เป็นท่า skill เลสนะครับ Parry ได้ครับ ท่าที่สี่ สองบวกสอง ระหว่างท่ามีการ delay เล็กน้อยครับ ลองดูภาพช้าๆกันครับ ระหว่างท่าครับนี่ครับตีลังกาหนึ่งครั้งก่อนที่จะหมุนตัวลงมาตีครับ ลูกเล่นเขาค่อนข้างเยอะเลยครับ ต่อไปเป็นท่าที่ห้าครับ โจมตีห้าฮิต และท่าโจมตีเร็วมากๆครับ ลองมาดูแบบภาพช้าๆกันดูครับ ขนาดปรับภาพช้าแล้วดูเขาเคลื่อนที่ครับ เร็วมากๆเลยครับ ลองดูท่านี้ในอีกมุมดูครับ ดูกันอีกมุมในแบบช้าๆกันครับ ใครยังมองไม่ทันเดี๋ยวผมปรับให้ช้าลงไปอีกระดับหนึ่งครับ ในจังหวะสุดท้ายของท่านี้นะครับ เราสามารถ Parry และหยุดการโจมตีของบอสพร้อมทั้งสวนกลับได้เลยครับ เมื่อเลือดบอสถึงประมาณเกือบๆครึ่งหลอดนะครับ บอสก็จะเข้าสู่เฟสที่สอง แล้วก็จะเคลือบอาวุธด้วยธาตุน้ำ เปิดมาเขาจะโจมตีด้วยท่า Golden Skill นะครับ เราจะต้องหลบเท่านั้นครับ ท่าที่เจ็ดครับ โจมตีหนึ่งฮิต เขาจะพุ่งเข้ามาโจมตีด้วยท่าแดงครับ เราสามารถ Parry แล้วก็เป็นการโจมตีกลับได้เลยครับ ท่าที่แปดครับ โจมตีสี่ฮิต ท่านี้โจมตีเหมือนกับท่าในเฟสที่หนึ่งนะครับ แต่ว่าเท่าที่ผมนับได้เนี่ยน่าจะมีประมาณแค่สี่ฮิตเท่านั้นนะครับ แต่อาจเป็นไปได้ว่าอาจจะมีห้านะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยครับ ลองดูกันครับ ท่าที่เก้าครับ โจมตีสองบวกสามฮิตครับ เขาจะขว้างอาวุธออกมานะครับ สองครั้งแล้วก็เข้ามาแทงเราสามครั้งครับ ลองดูภาพช้าๆกันครับ นี่ครับเฟี้ยงเข้ามาหนึ่งแต่อันนี้มันไม่โดนนะครับ ครั้งที่สองนี่ครับถึงครับ จึงโดนนับเป็นหนึ่งฮิตนะครับ แล้วก็ต่อไปเขาถอดอาวุธออกจากกันครับ แล้วก็พุ่งเข้ามาแทงเราหนึ่งครั้งแต่ไม่ถึง ครั้งที่สองถึง ครั้งที่สามเป็นท่า skill rest ครับ เรา parry ได้ ท่าที่สิบครับวิ่งเข้ามาครับ ฟันขึ้นหนึ่งครั้ง ฟันลงแล้วก็ฟันต่อเนื่อง แล้วก็ฟันขึ้นแล้วก็โดดออกไปนะครับ ลองดูภาพช้าๆกันอีกทีครับ จังหวะเขานะครับ ตรงนี้ต่อเนื่องกันเลยครับ แล้วก็ฟันขึ้นกระโดดกลับออกไปครับ ต่อไปเป็นท่าที่สิบเอ็ดครับ เป็นท่าระยะประชิดของเขาครับ เป็นท่าลูกเตะล้วนๆนะครับ ดูครับเตะหนึ่งครั้งครับ เตะสองครั้ง แล้วก็เตะกลับมาอีกหนึ่งครั้ง ตามด้วยเตะอีกครั้งครับ ท่าที่สิบสองครับ โจมตีสี่ทิศ โจมตีด้วยคลื่นพลังน้ำเข้ามานะครับ สามครั้งแล้วก็กระโดดเข้ามาฟาดครับ เหมือนจะท่าสุดท้ายนะครับ จะมีโจมตีแบบหลายฮิตด้วยนะครับ แต่ว่าในนี้ผม Parry โดนหนึ่งครั้งครับ อีกครั้งหนึ่งกระเด็นขึ้นไปครับ ท่าที่สิบสามท่าสุดท้ายครับ ท่านี้ผมคิดว่าน่าจะมีประมาณสามฮิตนะครับ ลองดูช้าๆกันครับนะครับ นี่น่าจะหนึ่งครั้งครับ แล้วตอนกลับมานี่น่าจะโดนอีกหนึ่งครั้ง แล้วก็ท่านี้ก็จะโดนอีกหนึ่งครั้งครับ คิดว่าน่าจะมีประมาณสามฮิตนะครับ ผมเจอเพียงแค่ครั้งเดียวเองครับ ท่านี้เลยไม่สามารถบันทึกได้ครับ ผ่านก่อน และนี่เป็นทั้งหมดครับที่ผมสามารถบันทึกได้นะครับ แล้วก็นำมารวบรวมให้ดูกัน ทั้งท่าหลบ ทั้งท่า Parry ต่างๆนะครับ ของเจ้าเฟิงลู่จื้อ World Boss ปลอมตัวมาครับ ยังไงชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งไว้นะครับ เดี๋ยวถ้ามีคลิปใหม่ๆแล้วจะได้ดูได้ทันทีเลยครับ